ครับผม มือชิมประจำฟาร์มนะครับผมต้องให้ไปตรงขาล็อกนะครับ โอ้สีสันหน้าตาน้ำใสๆ ข้นๆนัวๆนะครับผม
เอา แดงฆาตกร
เป่าวันเด้อลูกพี่ฮ้อนเด้อ
มื้อนี้สร้างวีรกรรมหยังล่ะบ่ ว่าจะสร้างหยังอยู่ แล้วคุณทำอะไรครับ
นอน
อ๋อคุณสร้างวีรกรรมนอน
ใช่
โอเค พักผ่อนเมื่อคืนนี้ทำอะไรกัน
เป็นยังไงพี่
ด้วย
โอ้โหถึงขั้นสั้นเหรอ
ไอ้ เมื่อคืนนี้
โอ้ ย
เดี๋ยว
เป็นไง
มีบันไดบ่ครับ
เป็นยังไงเป็นยัง
แดง
อาจจะขึ้นราคาห้องนึงดาว
ไอ้ฮะไอ้ครับ
แซ่บหลายเด้อ
โอ้ ถูกไปยังครับครับ
ฝันละเพ้อคิดไปเอง
เพื่อนไปยังเนาะ
ไปย้อนไปย้อนครับผม
โอ้ไปย้อนเนาะครับเนาะโอ้อีสานบ้านเฮา
เอา กดไทยเหรอไว้ชิม
สวัสดีครับคลิปนี้ผมฝัน
กดเหรอ
กดเอามือ
โอ้
โอ้ยกดอยู่เอาไหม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 
สวัสดีครับ
5 4 3 2 action
กดไปกดไป
กดเอาบ่ กด
กดแล้วกดแล้ว
เออ
โอ้ยเนาะ
โอ้ยรับบุกกันได้ไหมรับบุกกันไหม
มัน เป็นยังไงเนาะไอชิมเนาะ
เออรับบุกกันเลย
นี่ครับผมวันนี้ ไปตลาดมานะครับผมได้ไปย้อนมานะครับเมื่อนั้นไอชิมกับไอโต้งกินไปนะครับผมติดใจนะครับ เมื่อนั้นปลาหานะครับผมหาได้ว่าหลายมาได้ก็เลยไปตลาดเลยนะครับ
ครับผม
นะครับผมเดี๋ยวสิแกงยี่ออมให้กินนะครับผมกับปลาย้อนนะครับ ฝากติดตามครับผมให้ชิมไปเกียร์เขาไกลก่อนนะ
<laughs> ครับผม
โอเค
อ่า
โอ้นี่นะครับผมเขาคั่วเรียบร้อยแล้วนะครับ เขากะแช่น้ำเกลือเล็กน้อยนะครับผมแก่ข้าวนะครับ แล้วก็วิธีนะครับผม อันนี้เพื่อผู้ได้รู้กะ บ่เป็นอย่างนะครับผมอันนี้ผมปลอดภัยไปก่อนนะครับเพื่อปลาย้อนนะครับเพิ่นไปตกเบ็ดตกหยังมากนะครับผมอาจจะมีเงี้ยเหม็นเงี้ยหยังนะครับให้เขาคั่วหอดพีเลยนะครับผมหอดปากเลยเนาะครับผมสะอาดแน่นอนครับผม
มาใส่ไปเลย
แม่นครับ ลองมือครับผมยอดแซงบ่อยได้
ย้อนแสงนิดนึง
อ๋อบ่เป็นแรงบ่นะ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างปลาก่อนครับผม โอ้ล้างมาเรียบร้อยแล้วครับผมเขาก็แซนี่ไว้หน่อยนะครับเพื่อความสดของปลานะครับ ได้มาสดๆเลย นี่วัตถุดิบนะครับผม ข้างหม้อเรียบร้อย นะครับผม
ว่าเสียเนี่ย เดี๋ยวละ
นี่ครับพี่โยเล่ครับผมพี่โยเล่วันนั้นชิมต้มปลาไปเป็นไงบ้างพี่
อร่อยครับวันนั้นปลานิลแต่วันนี้น่าจะอร่อยกว่า
เฮ้ย
ปลายอน
อีพ่อไปไหนพ่อปลาย้อนมือนั่นแซ่บปะ
เออ
โอ้ทีเดียวเลยเอ้าพี่ยังตก
สวัสดีครับผมยังต่อครับอันวัน้นี้ผม
โอ
มาหาอัน
ครับ
น้องนงเนาะ
ครับผม
มาถามข่าวก็คือว่า
รอกินต้มปลากันเลย
สิต้มปลาแก้มเราหรือสิแนวอะไรเดี๋ยวนี้ ยังวันหูคอนเทนต์เจ้าอยู่
เออ
อ๋อครับผม
คอนเซ็ปต์ก็ยังบ่ได้ออก
ทั้งได้เบิดครับไอ้
นะ
แม่นครับได้เบิด
ได้ทุกอย่างเลยบ่
ได้ทุกอย่างกับเขาก็ได้กับแก้มก็ได้ครับไอ้
ได้สองอย่างเลยเนาะ
ได้สองอย่างเลย
แอ๋ว
โอเคขออนุญาตตำเครื่องก่อนครับพี่น้องครับผม
ครับ
There's not much to do
แล้วก็ สุดท้ายเราก็มานอนกิน
when all I can
นอนจิ้มเขียว ตากับมือของกองของ
is thinking about you.
กอง
Not doing well,
ประชาชนเป็นหยังกูก็
don't know where you are, 'cause you're not here.
เลือกหยัง
It's been way too long.
มาที่นี่
If I could lay down beside you,
ก็เลือกอีก
I would, I would.
ผมมีจังไหนผู้ใหญ่เอา
When nothing really matters.
สวัสดีครับผมสวัสดีเป็นทางการนะครับนี่นะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับอยากแซ่บอยากนัวนะครับผม ใส่น้ำปลาแดกนิดหน่อยนะครับบานเท่า นิดหน่อยนะครับ น้ำประมาณหม้อนึงเกิด นิดหน่อยนะครับผม
อืม
นะครับเพิ่มความนัวเข้าไปอีกนิดนึง ประมาณจะ ซ่อนเครื่องอะไรครับผม ความหอมนะครับ อันนี้นะครับผม ผงนัวใส่นิดหน่อยนะครับผม ประมาณนิดหน่อยพอ ครับ นี่ครับผมแล้วก็น้ำปลานะครับ <coughs> อันนี้เขาปรุงรสไว้ก่อนเบื้องต้นนะครับผม เพราะว่าเขาบ่อยากค้นดูนะครับเดี๋ยวเนื้อปลามันจะแตกนะครับผม ปรุงไว้ก่อนนะครับ นะเชี่ยมโซ่มาหมอไอ้เชี่ยมนี่ มือกล่องจำเป็นครับมือนี้ มือหมอนะเชี่ยม
อื
สีสันหน้าตาว่านี่ครับต่อไปก็ล่อเดือดครับผมโอเครอติดตามตอนต่อไปครับ
ม
If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well. And I know that you're right, but you should know it. You've been gone for way too long now. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you,
นั่นนะเย็น
I would, I would.
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ
ขอแต่ว่าอย่าเป็นเพลงแต่ติงผมบ่มัก
นี่ มา ใส่ผัก ผมไม่น้อยครับปิดแก๊สเลย
กาฟังเขาจะมาอัดอยู่นี่นะ
เดี๋ยวเสียมี มือชิมนะครับผมเช่าหลอกนะครับเดี๋ยวเสียซิมก่อน
คอเวอร์เพลงของไอ้
เป็นผู้ใดว่าได้ครับผมนอกจากไอ้โต่งนะฮะ
ตอนชิงชัย ของมันเป็นของ
ครับผม มือชิมประจำฟาร์มนะครับผมต้องให้ไปโต่งขาหลอกนะครับ โอ้สีสันหน้าตาน้ำใสๆ ข้นๆนัวๆนะครับผม
เอา แดงฆาตกร
เป่าวันเด้อลูกพี่ฮ้อนเด้อ
มื้อนี้สร้างวีรกรรมหยังล่ะบ่ ว่าจะสร้างหยังอยู่ แล้วคุณทำอะไรครับ
นอน
อ๋อคุณสร้างวีรกรรมนอน
ใช่
โอเค พักผ่อนเมื่อคืนนี้ทำอะไรกัน
เป็นยังไงพี่
ด้วย
โอ้ โหถึงขั้นสั้นเหรอ
ไอ้ เมื่อคืนนี้
โอ้ ย
เดี๋ยว
เป็นไง
มีบันไดบ่ครับ
เป็นยังไงเป็นยัง
แดง
อาจจะขึ้นราคาห้องนึงนะ
ไอ้ฮะไอ้
แซ่บหลายเด้อ
โอ้มากินของกันพี่น้อง
ตายอยู่
มากินของกันพี่น้องโอ้สีสันหน้าตานะครับ
แดง
นะเดี๋ยวสิตาก่อนมึงโตปลานะครับผม ปลาเนื้ออ่อนนะครับผมที่เด็ดดีเลยครับ
มึงมีหีแล้วมึงช่วยอะไรยังไง
มาครับผมปรุงหม้อแล้วครับ โอ้ปลาเนื้ออ่อนนะครับผม ที่เด็ดที่เด็ดที่เด็ดนะครับสมๆนิดๆนะครับผม นี่รสชาติมะนาว อันนี้ไม่ต้องสุดยอดเลยนะ
แซ่บครับ
แซ่บแซ่บแซ่บมา ครับอบอุ่นเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โอ้ลูกพี่ก็ได้เอ็มลอยได้เศร้าเลยฟ้ารวมบ่ ฟ้ารวมบ่ฟ้ารวมบ่
แดงฝาหลวม
โอ้
ผู้ชายจริง
อันกระทิงแดงปลอมครับ
โลแกนว่าไงนะ
ตะโลแกนกาแฟไฟ
โอ้กาแฟไฟ
ผู้ชายจริงกระทิงแดง
มาครับผมเป็นไงพี่กวางซิมให้หน่อยเว้ยเป็นไง
เรียบร้อยแจ๋วให้พี่
แจ๋วไหมแจ๋วไหม
อร่อยเหมือนเดิมเหมือนเมื่อคืนเลย
แซ่บแต่เมื่อคืนปลานี้นะแต่วันนี้ปลาเนื้ออ่อน
เอาข้าวว่ะก็
ไอ้แดงมาได้ไอ้แดง
แซ่บอะไรครับผม แซ่บแซ่บครับสุดยอดเลยครับที่เด็ดเลย
ที่เด็ด นี่อีพอแล้วมาครั้งเดียวอีพออย่างอื่นเราแต่เลยเด้เหมือนนั้น <laughs> ซิมไหมนะว่าซิมไหมนะ ลุยแล้วครับลุยแล้วมา
ไอ้ของไงมาทายไป
อันนี้มักนัวลึกนะครับผมเอาไปบางมันนะครับ เอาก้มพอได้แล้วฟาร์มไก่ผม
แม่นเขาก็แล้วไก่ครับผม
ลุยเลยครับผม ครับกินเขาวกันหลายๆคนแซ่บครับผม ปลาเนื้ออ่อนนะครับ
ก็ไปกี่
โอ้
สุดจัดปรัดบอก
เป็นไงยิ้ม
เดี๋ยว
ไม่ชามนั้นไม่อร่อยมาของนี่เหรอ
ก็เลยเห็นอยู่บ่
อู้แซ่บ
ไอ้
ๆมาเด้อมาได้อพี่น้องนี่ครับยุ่งกันอบอุ่นเหมือนเดิม
ของกล่อง
สุดยอดครับ
อาหารอีสานพี่เจ๋วเนาะ
เยี่ยมครับ
ครับผม
ไปกี่เป็น
อาศัยน้ำปลาแดกนะครับผมนัวๆจังน้อย นะครับสมๆบักขามบ้านเฮาเนี่ยแหละครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ติดตามช่องกลมแบนนะครับแล้วก็ ME ทุกคนนะครับผม ขอให้เป็นกำลังใจให้กันโดนๆนะครับพ่อแม่พี่น้องไปเดี๋ยวสุดท้ายนี้ผมก็ขออนุญาตกินของครับ เดี๋ยวมันสิบ่ทันเพิ่น ไปลากล่องนะครับผม
แต่ว่าเสียง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับยังตอบสวัสดีครับไปครับผม
สวัสดีครับ
ครับ